มารับมือผิวหน้ามันรูขุมขนกว้างกันดีกว่าค่ะ รูขุมขนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างผิวหน้าจะมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพันธุกรรม ซึ่งเราจะสังเกตได้จากบริเวณจมูกและแก้ม หน้าที่ของรูขุมขนก็คือการระบายเหงื่อและน้ำมัน ซึ่งถ้าต่อมไขมันของเราผลิตไขมันมากจนเกินไป ก็จะทำให้รูขุมขนของเรากว้างขึ้นค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องทำการล้างหน้าให้สะอาด เพื่อกำจัดความมันส่วนเกินตรงนั้นออกไป และไม่ทำให้เกิดการสะสมของสิ่งสกปรกและทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขน เพราะว่าจะทำให้รูขุมขนของเราขยายกว้างขึ้น เพื่อจะขับเหงื่อได้มากขึ้นค่ะขั้นตอนที่สอง ให้ผลัดเซลล์ผิวค่ะ เพราะการหมักหมมของเซลล์ผิวที่ตายแล้วนั้น จะทำให้การระบายของเหงื่อเป็นไปได้ยากขึ้น สาม การเลือกใช้สกินแคร์ เราควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อบางเบา หรือเซรั่ม เพื่อจะทำให้ซึมสู่ผิวได้ง่ายขึ้น และเข้าไปเติมเต็มความชุ่มชื้น และไม่ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อครีมหนักๆ เพราะจะทำให้หน้ามันและเกิดการอุดตันได้ง่ายขึ้น สี่ การใช้ครีมกันแดดเพื่อปกป้องรังสีและมลภาวะภายนอกค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีการรับมือหน้ามันรูขุมขนกว้างฉบับอายตานิคนะคะ ผิวของคุณให้อายตานิคดูแลนะคะ